เอาละครับสวัสดีครับแล้ววันนี้ก็จะพอดีเดินผ่านนะฮะ แล้วมันเดินผ่านมาหลายครั้งแล้วแหละ เดี๋ยวจะพามาปลดแท่นสายฟ้ากันไอเสาสายฟ้ากัน ซึ่งเสาสายฟ้านี้ยิงตามลำดับดาบที่ปักอยู่นะเห็นไหมจะมีหอก อันนี้ที่หนึ่งเลย เราลืมบอกไปนะฮะมันอยู่ตรงEvernight Temple นะฮะบ้านตรงนี้ปั๊บเราเดินมาทางนี้เลย ที่หนึ่งเจอเลย อันแรกยิงไปนะดาบปักหนึ่งอัน อันนี้ปักสี่ อันนี้ปักสามครับผม อันนี้ปักสองใช่ไหมอันปัก โอ้นี่เมาเยอะเลย โอเคครับผมเลขอันที่สองอยู่ตรงนี้ ดูง่ายๆครับผมดูจากหอกที่มันปักอยู่นั่นอันนี้สาม สี่ทางนี้ครับ แล้วก็อันซ้ายคือห้าทางนู้น โอเค ผมสำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆฮะไม่มีอะไร
悪くない宝だ。士気が上がるな。
หลังจาก นี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ ซึ่งอาจจะไปลงคลิปนี้อาจจะได้ลงอีกที วันสองวันต่อมาเลยก็ได้เพราะที่ผมอัดไว้แล้วก็อัดแบบ รวมๆเงี้ยแล้วก็พอมาตัดบางทีมัน คลิปมันยาวเป็น 3-4 ชั่วโมงกว่ามันจะหาเจอแบบจำได้ว่าที่ทำอะไรบ้างอ่ะ มันก็เหนื่อยก่อนแล้วก็ไม่อยากทำครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะสำหรับคลิปนี้